โอเคจะแชร์แล้วนะคะ โอ้โห ทำไมโอ้ยสวัสดีค่ะ นี่คือแบบดูยิ่งใหญ่มากสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวก่อนนะคะอันนี้มาไหว้ศาลหลักเมืองหรือเปล่าคะ
ป้ายมาเปล่าป้าย 77 จังหวัด
เขานึกว่า มาหาลิ
เธอ
อ๋อ
ป้าย77จังหวัดออกมาไหม
ไหนเขาว่าใครมาหามาดามจอยบ้างยกมือขึ้น อุ้ยเยอะตื่นเต้นมาก
โอ้เดี๋ยวขอดูมุมนี้เป็นยังไงเนี่ย
โอ้ยตื่นเต้นอะ
อันนี้คือแบบ
วันนี้นะคะมาดามก็พาเพื่อนๆในกลุ่มขยายฐานบารมี 77 จังหวัดนะคะมาทำพิธีบวงสรวงศาลหลักเมืองกรุงเทพนะคะคือวันแรกที่บอกอะเพื่อนๆทุกคนก็ไปทุกจังหวัดทั้ง 77 จังหวัดอะแบบเราก็ไม่คิดว่าแบบทุกคนจะไปให้หมดเลยอะไรเงี้ยแบบศาลหลักเมืองเป็นสถานที่ที่มีแบบผู้ดูแลจังหวัดใช่ไหมคะแล้วจาก็บอกว่างั้นช่วยไปกราบแล้วก็ไปสวดมนต์ส่งบุญให้กับที่ศาลหลักเมืองด้วยนะอะไรเงี้ยแล้วเพื่อนๆทุกคนก็ทุกคนอาสาภายใน 7 วัน 77 จังหวัดแล้ววันนี้ก็คือวันสุดท้ายของการทำ พิธีบวงสรวงศาลหลักเมืองที่จังหวัดกรุงเทพคือเป็นจุดสุดท้ายของพวกเราทุกคนนะคะแล้วก็วันนี้ก็ดีใจมากๆเพราะว่าตอนบอกก็บอกเพื่อนแค่แบบ2 วันแล้วก็ลบทุกอย่างทิ้งแล้วก็คิดว่าแบบ ไม่คิดว่าทุกคนจะมาวันนี้อยากจะขอบคุณคนแรกก็คือ อาจารย์ลีลานีค่ะขออาจารย์ลีลานีหน่อยค่ะค่ะ โอเคค่ะในคนนิดนึงค่ะก็คืออาจารย์ลีลานีเป็นคนที่ดูแลประสานงาน
ค่ะค่ะ โอ้โห
ในช่วง1 เดือนที่ผ่านมา
เยอะแยะมากมายเลยค่ะก็มันหลายหลายอย่างอ่ะทำเยอะมากเพราะว่ากว่าที่จะรวมคนได้วันนี้ค่ะเราก็มีการรวบรวมคนจัดระบบจัดทีมอะไรอย่างเงี้ยค่ะรวมถึงต้องขอบคุณแอดมินทุกคนด้วยที่มาเป็นจิตอาสาแล้วก็ช่วยให้ทุกอย่างเนี่ยราบรื่นนะคะเพราะว่าถ้าเราจะรวมคนได้ขนาดนี้แล้วก็ทำทุกอย่างให้เป็นระเบียบเรียบร้อยอะค่ะมันไม่ได้ทำได้แค่คนเดียวทุกอย่างมันต้องมีการคิดการวางแผนเริ่มต้นเนี่ยกว่าอาจารย์จะตั้งลำขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะเหมือนคิดโปรเจกต์มาดามคิดโปรเจกต์เราก็จะมาขยายผลใช่ไหมคะแล้วก็ตั้งต้นตั้งลำขึ้นมาว่าโอเค ในความคิดเราเนี่ยจะต้องมีแบบไหน1 2 3 4แล้วจะต้องเป็นยังไงอะค่ะก็เริ่มต้นจากมาดามอ่ะ จะต้องการมาบวงสรวงศาลหลักเมืองที่นี่นะคะที่กรุงเทพมหานครเพื่อที่เป็นหัวใจหลักนะคะของประเทศไทยในการขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะทีเนี้ยอาจารย์ลินนี่ก็อยากทำประคำสวดมนต์ <laughs> โอ
นะคะทั่วถึง FC จะได้เห็นกันว่า
้
เพื่อนๆทุกคนมีคนมาทำพิธีให้แล้วนะคะคือจริงๆมันก็เป็นเรื่องพลังงานมวลรวมแหละเอาบุญทุกคนทั้งหมดที่มาในวันนี้
เยอะมาก
ถวายศาลเจ้าพ่อหลักเมือง
สาธ
แล้วก็จะถวายศาลเจ้าพ่อหลักเมืองทุกๆจังหวัดทั้ง7
ุ
วันนี้รู้สึกถึงพลังบุญที่เต็มเปี่ยมมากจอยจะบอกทุกคนว่าหลายๆคนไม่รู้ว่าทำไมตัวเองยากจนทำไมตัวเองเป็นหนี้ทำไมตัวเองมีปัญหาเพราะจริงๆหลายๆคนมีบุญมีบารมีมากนะคะแล้วก็มีเงินมีทรัพย์อยู่มากแต่ว่าเบิกบุญกันไม่เป็นเบิกทรัพย์กันไม่ได้เพราะว่าเราปฏิบัติเราสวดมนต์เรานั่งสมาธิแต่เราไม่เคยที่จะนำบุญที่เรามีน่ะมาเบิกทรัพย์ ทีนี้วันนี้พวกเราทุกคนมีบุญใช่ไหมคะ เราสะสมบุญมา40กว่าวันใช่ไหมคะ เราถวายท่านแล้วแล้วก็ขอให้ทุกคนนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานให้ดีขอให้ตัวเองประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน คิดที่จะทำสิ่งใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองรู้ไหมว่าแผ่นดินไทยเป็นแผ่นดินแห่งบุญบารมี ดังนั้นคนที่จะอยู่ที่นี่ได้ต้องทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาถ้าพวกคุณสร้างบารมีแต่พวกคุณไม่ขอท่านก็ช่วยไม่ได้ท่านก็เอื้อมมือเข้ามาให้พวกคุณไม่ได้แต่วันนี้ถ้าพวกคุณเดือดร้อนคุณต้องการคุณบอกเลยว่าบุญที่หนูมีทั้งหมดวันนี้ลูกขอแลกกับทรัพย์ทางโลกด้วยเถิดเจ้าค่ะเข้าใจไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้จอยถือว่าจอยบอกกับทุกคนแล้วนะความลับดังนั้นน่ะสะสมบุญบารมีเก็บให้มากที่สุดถ้าไม่จำเป็นไม่ต้องเบิกแต่ถ้าวันนี้คุณรู้สึกว่าคุณไม่ไหวแล้วคุณต้องการความช่วยเหลือจากแผ่นดินต้องการความช่วยเหลือจากชาติศาสนาพระมหากษัตริย์คุณบอกได้เลยสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยเหลือพวกคุณทุกคนเพราะว่าพวกคุณเอาบุญมาให้ท่านแล้วและคุณก็ตั้งใจว่าคุณจะสร้างความดีและจอยขอนะถ้าทำแล้วอ่ะ ขอให้ตั้งจิตได้ทรัพย์มาเพื่อขยายฐานบารมี เพราะว่าการขยายฐานบารมีอ่ะจะทำให้ได้บริวารจะทำให้หน้าที่การงานของตัวเองอ่ะเจริญก้าวหน้าเพราะว่าเราต้องการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาเราต้องการทำให้ประเทศชาติรุ่งเรืองดังนั้นเขาจะให้ทรัพย์คนดี ให้ทรัพย์กับคนที่รักแผ่นดินแน่นอนเพราะว่าจอยเป็นคนหนึ่งซึ่ง ทุกคนถ้าเป็น FC จะรู้ว่าจอยมีคนจำนวนมากอยู่กับจอยแล้วได้เงินมากจากสิ่งที่จอยเป็นและสิ่งที่จอยสอนทุกคนนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ เรามาแล้วเราเอาบุญถวายท่านให้หมดนะคะ
รู้สึกขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนที่มีใจเดียวกันนะคะ ใจเดียวกันที่มาจุดหนึ่งคือจุดของมาดามจอยนะคะ แล้วร่วมมือกันในเรื่องของการสวดมนต์อาจารย์น้ำดูดวงนะคะ ดูดวงให้แล้วรู้สึก ภูมิใจค่ะ บอกอะไร FC มาดามนี่เชื่อหมดเลยนะคะ เป็นการดูดวงที่ง่ายมากไม่เหนื่อยเลย <laughs> บอกว่าไปสวดมนต์กันนะคะ ทุกคนสวดแล้วก็รายงานให้ด้วยค่ะ แล้วก็ได้รับข่าวดีทุกวันนะคะ ได้รับข่าวดีทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นเงินล้านเงินแสน ทุกคนนี่บอกจนเราแบบโอ้โหปลื้มมากเลยค่ะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนจริงๆ แล้วก็ ยิ่งวันที่เรา ไปสวดมนต์แล้วก็ให้กับศาลหลักเมืองเนาะพูดแล้วขนลุกตามเลยแบบ ไม่น่าเชื่อเลยค่ะว่าทุกคนจะยินดีแล้วก็พร้อมใจกันนะคะก็บุญบารมีนะคะของทุกคนเต็มเปี่ยมอิ่มเต็มวันนี้นะคะก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จยั่งยืนนะคะมั่งคั่งมั่นคงยิ่งยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะ
เพราะว่าที่นี่เขามีกฎระเบียบค่อนข้างเข้มงวดเราก็เลยแบบเกรงใจว่าเดี๋ยวเราคนเยอะไหมเราเข้าไปสวดมนต์จะรบกวนคนอื่นไหมเพราะเยอะจริงๆอีก5 นาทีเราก็จะเข้าไปสร้างประวัติศาสตร์ขยายฐานบารมี77จังหวัดพวกคุณทุกคนคือตัวแทนของประเทศไทยพวกคุณทุกคนคือตัวแทนของชาติทั้ง77จังหวัด เลือกมาดามด้วยนะคะทุกคน พวกเราจะรวยใช่ไหมทุกคน ใช่
รวย
คือตั้งจิตว่าอยากสร้างอภิมหาเศรษฐีหัวใจพระโพธิสัตว์ เพราะฉะนั้นก็เลยต้องพามาที่นี่ศาลหลักเมืองให้มาทำงานหากินกันเข้าใจไหม
อย่าไป
ให้ตั้งตัว
อ่ะ
ทำงานสร้างธุรกิจสร้างอาชีพแล้วก็แบบโด่งดังระดับประเทศเพราะว่าที่เนี่ยเป็นที่เดียวที่ทำจะพูดว่า ถ้าทุกคนรู้ว่าศาลหลักเมืองอ่ะเป็นจุดที่เชื่อมดวงกับดวงโลกเพราะฉะนั้นเวลาคนมาขอที่ศาลหลักเมืองก็จะดังระดับประเทศแล้วก็ดังระดับโลกมาดามก็เลยเลือกที่นี่เป็นที่ที่มาบวงสรวงพิธีเพราะฉะนั้นใครที่มาวันนี้ ต้องรวยทุกคนนะ ต้องเป็นเจ้าของกิจการนะ และต้องขยายฐานบารมีนะ เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะว่าจอยเคยหมกมุ่นเรื่องเงินมากแล้วจอยก็ไม่เข้าใจว่าทำไมจอยถึงได้แบบ
อ่า
ไม่สู้คนอื่นไม่ได้จนจอยมาเรียนรู้กับพระครูไทยอะค่ะแล้วก็เลยรู้ว่าอ๋อมันเป็นเพราะว่าเรายังขาดเรื่องบารมีดังนั้นจอยก็เลยมุ่งใหม่เลยว่าเงินที่ข้าพเจ้ามีในตอนนี้ขอนำมาสร้างบารมีขอนำมาขยายฐานบารมียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะประตูเปิดแล้วนะคะ
โอ้โหเยอะมาก
สวัสดีค่ะ
ค่ะนอนรอ
จะต้องไปเอาอีกลังหนึ่งนะอันนี้มีแค่50 อัน
เราต้องเข้ากล้อง
อันนี้ลังให้คุณจอยของเราฝั่งนู้นอันนี้เป็นแบบว่าไม่ใช่มังสวิรัติค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดี
แต่ละมายังไงคะเนี่ย โอ้เรามาคนเดียวเหรอคะ อ้าว โอ้สุดยอดเลยอะแล้วมาเดินทางมาไงคะ นั่งเครื่องมา นั่งเครื่องมา โอ้แล้วขากลับอะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
นั่งเครื่องกลับโอ้โหสุดยอดเลยอะ
ได้ค่ะได้ค่ะ แล้วก็
อ๋อ
9 คนนะคะต้องเขียนชื่อไหม
ได้ค่ะเข้าไปวางได้เลยค่ะ
ได้ค่ะ
พี่เป็นประธาน
ค่ะไปวางได้เลยค่ะ
นะครับ แล้วก็ส่วนคณะเนี่ยผมก็บอกตลอดจนคณะ
วางตรงน้ำผึ้งก็ได้ค่ะ
โอเค พิธีก็ไปที่พราหมณ์เลยนะคะก็ขออนุญาตตั้งสมาธิแล้วก็ทำพิธีก่อนนะคะ
ตอนนั้นพิธีเราก็หยุด